กลับเข้าสู่คัมภีร์วิถีรวยกับช่วงนี้คนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะคุณผู้ชมต้อนรับแขกรับเชิญของเราเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่คุณยุ่งวรพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอครับ
เมื่อช่วงที่แล้วเกริ่นไปว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราประกอบอาชีพคือ
เป็นครีเอทีฟแล้วก็เป็นคนที่จัดอีเวนต์ฮะ
โอ
แต่ช่วงวิกฤตที่ผ่านมาบอกได้เลยว่าโควิดทำพังอีเวนต์ทุกอย่างถูกระงับ
้ เหรอคะ
รายจ่ายเราเท่าเดิมพี่รายจ่ายเท่าเดิมนะแต่รายรับหาย
ค่ะ ค่ะ หายหมดเลย
อาทีนี้ทำไงอะถ้าอยู่รอวันตายก็คงตายไปแล้วหรืออยู่ให้เขา
ใช่ค่ะ แต่นี่ยังรอดนะเนี่ยยังไม่ตายนะ
<laughs> อยู่ให้เขายึดบ้านยึดรถก็ได้นะแต่เราต้องพลิกวิกฤต ครั้งนั้นก็ไตร่ตรองคิดแล้วว่าภูมิปัญญาอะไรที่ถูกถ่ายทอดมาอย่างที่บอกเมื่อกี้อาจจะขออนุญาตเล่าย้อนนิดนึงว่าเราเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์เป็นคนใต้อย่างเงี้ยฮะก็จะเคยชินกับการที่ไปสอยมะม่วงพาไปให้ย่าบอกย่าเนี่ยทำน้ำปลาหวานให้กินหน่อยสิ
ค่ะ
ย่าก็บอกมาเลยสูตรเด็ดย่าใส่อัดแน่นนู่นนี่นั่นกินมาตลอดความเอะอ๋อของการที่เจอวิกฤตโควิดครั้งนี้มันเลยย้อนกลับไปในอดีตว่าเฮ้ยเราเคยกินน้ำปลาหวานของย่าย่าเคยทำให้อร่อย
ค่ะ
มันน่าจะต้องสร้างรายได้แล้วล่ะ
โอ้โหแสดงว่าเราเองก็ยังไม่ลืมความเป็นตัวตนของเรา
ใช่ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้มองข้ามสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
โอ้ยจริงๆนะ
คือบางทีเขาเรียกว่า
เดี๋ยวนี้คนเราโหยหาอดีตกันนะ
ยุคปัจจุบันเนี่ยคนจะมองหาอนาคตแต่บางครั้งเรากลับไปย้อนดูอดีตบ้างก็ได้ภูมิปัญญาเก่าๆเขาเรียกว่าวัฒนธรรมเดิมๆหรือสิ่งที่ปู่ย่าตายายเราถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันมีคุณค่ามากและสามารถที่จะมาพลิกมาเป็นรายได้ถึงวันนี้ถามว่าน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆบางคนมองว่าก็แค่น้ำจิ้ม
ค่ะ มันจะสักกี่ตังเชียวที่บ้านฉันก็ตำกินเองได้อ่ะ
ก็แค่น้ำจิ้ม ใช่แต่จะหาเจ้าที่อร่อยดีแบบนี้มันก็คงหายากนะพี่โอ
นะคะซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรของคุณย่าพอจะบอกได้ไหมคะว่ากี่ปีแล้ว
ใช่ครับ โหตั้งแต่ยุ่งยังตั้งแต่เกิดมาใหม่ๆอ่ะตั้งแต่ก่อนคือ 30-40 ปีมาแล้วอ่ะคือย่าทำมาตลอดเราเกิดมาเราก็เจอสูตรนี้แล้วอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ค่ะ
ที่สำคัญคือด้วยการที่เราเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะบ้านเกิดอยู่สุราษฎร์เลยดังนั้นวัตถุดิบที่คัดสรรมาใส่น้ำปลาหวานนี้นะกุ้ง3ไซส์จากสุราษฎร์ธานีเลยครับ
ค่ะ โอ้โหมาจากทางใต้กันเลยค่ะพี่น้อง
ใช่ แน่นอนเลยว่าเนี่ย เราคัดสรรเนี่ยฮะดูจากภาพเลยนะกุ้ง 3 ไซส์พริกแห้งคุณภาพดีนะฮะรวมถึงเรียกได้ว่ากระปุกกะปินี่คือมาจากใต้แท้ๆเลย
โอ้โห แล้วเดี๋ยวทำไมต้องใช้กุ้งถึง3ไซส์ทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้
นี่คือสูตรลับของเราไง
เป็นสูตรลับนะคะ
นี่อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเคี่ยวส่วนผสมต่างๆนานาส่วนวิธีการทำเนี่ยพี่โอครั้งหนึ่งอะทำเฉลี่ยแล้วประมาณ 20-30 กระปุก คือทำสดใหม่บอกได้เลยว่าไม่มีการทำแบบ100
ก็
กระปุกแล้วมาตั้งแล้วรอขายไม่มีออเดอร์มาสั่งทำแล้วก็ส่งเลย
อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ามันจะไม่มีการใส่สารกันบูด
ถูกต้องฮะ
ถูกไหม
ที่สำคัญคือเราก็ดอกจันไว้นิดนึงว่ากรุณาแช่ไว้ในตู้เย็นเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือเราทำสดใหม่ไงแล้วไม่ใส่สารกันบูดดังนั้นคนกินก็ไม่อันตราย
อ๋อ ค่ะ
พี่โอนึกอย่างนี้กินยังไงเรากินยังไงคนทำกินยังไงเราก็อยากขายให้คนที่ซื้อเรากินแบบนั้น
มันจะได้ดีต่อสุขภาพด้วยสังเกตนะคะคุณผู้ชมโอ้โห
ถูกต้อง
มันนัวมากเลยภาษาใต้เขาบอกว่าไงนะถ้ามันเข้มข้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไงนะ
<laughs> ร่อยแรง
<laughs> ร่อยแรงนะคะแหมอันนี้ราดข้าวเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้โหไม่ขนาดนั้นนะพี่โอวันนี้ก็เลยบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้รายการคัมภีร์วิถีรวยเพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นแฟนคลับรายการนี้ตั้งแต่
โอ้โห ค่ะ
7-8 ปีที่แล้ว
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้ว ก็เป็นรายการที่ในดวงใจมากๆชมช่อง 9 ต้องชมรายการนี้คัมภีร์วิถีรวยวันนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มมีทั้งมะม่วงน้ำปลาหวานนะฮะมีฝรั่งน้ำปลาหวานแล้วก็จะมีส้มโอน้ำปลาหวานเรียกได้ว่าน้ำปลาหวานของแบรนด์น้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่เนี่ยกินได้กับทุกผลไม้
โอรส <laughs> ค่ะ โอ้โดยปกติเราก็จะคิดว่ามันทานได้ไม่กี่อย่างแต่ว่าอันนี้เราสามารถทำให้ทานได้กับผลไม้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่อาจจะไม่ใช่รสเปรี้ยวนะคะหรือว่าแบบเป็นรสหวานก็สามารถทานได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ฉ่ำน้ำนิดนึงอย่างส้มโอเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาสั่งไปเอาไปทำอะไรรู้ไหมฮะยำส้มโอคือเอาน้ำปลาหวานเราเนี่ยราดในส้มโอแล้วก็คลุกเคล้านี่ก็เป็นยำ
ค่ะ ค่ะ
ส้มโอได้
นะคะเดี๋ยวขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยฮะ
ไหนๆมาแล้วนะคะขออนุญาตเป็นส้มโอก่อนก็แล้วกันโดยปกติเนี่ยทานส้มโอพี่ก็จะทานปกติทั่วไป
แต่พี่โอแต่คุณโอเขาดูเป็นคนสุขภาพดีก็น่าจะทานส้มโออยู่แล้วนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะเป็นคนดูแลสุขภาพมากค่ะ
ใช่ส่วนเคล็ดลับการรับประทานบางคนก็อาจจะแบบแบ่งทานทีละครึ่งเพราะว่ากระปุกหนึ่งอะฮะบรรจุ300กรัม
โอ
300 กรัม้นี่ทานได้ถ้าทานจริงๆคือได้ประมาณ 4-5 มื้อเลยนะฮะแต่เอาเข้าจริงพี่โอบอกว่าบางคนบอกว่าซื้อไปแล้วไม่ใส่วัตถุกันเสียจะแช่ไว้ได้นานไหมหรือเปล่าบอกได้เลยว่าถ้าแช่ในตู้เย็น1เดือนนะฮะ1เดือนแล้วก็ปกติแค่2วันก็หมดแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องแช่ถึง1เดือนหรอก
อร่อยเลยอยากจะซดเลยทีเดียวนะคะ
รสชาติเป็นไงครับพี่โอ
คือ รสชาตินี้นะคะ
ครับ
พี่รู้สึกว่ามันมีความ หวานมันมีความเผ็ด
ครับ
มันมีความกลมกล่อมรสชาติแต่ละอันมันไม่โดดเลยนะคะมันไม่มีอะไรโดดมาสักอย่างแต่ทุกอย่างมันรวมกันในแต่ละรสชาติเนี่ยมันลงตัว
ฮะ ใช่ครับ
อันนี้คือในส่วนของส้มโอซึ่งจริงๆแล้วส้มโอเนี่ยปกติเนี่ย ก็ค่อนข้างมีรสชาติที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดได้น้ำจิ้มนะคะที่มีรสชาติเข้าไปอีกเนี่ย
ก็จะ
ยิ่งฟินค่ะขออีกคำหนึ่งนะคะ
ใช่ฮะ วันนี้ก็เลยเอาในส่วนของตรงนี้ฮะพี่โอเนี่ยเพิ่งทำเมื่อเช้านี้เลยนะ
สดๆเลยใช่ไหม
แบบสดๆเลยแล้วก็อยากตักให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะว่าจริงๆแล้วมันมีเนื้อแบบนี้เลยนะ
นี่ เยอะมากนี่ไงเวลาจิ้มไปอ่ะ
คือนี่ไม่ใช่แค่การเอามาโฆษณาเฉยๆหรือเอามาการแค่ออกทีวีแล้วต้องทำให้แบบนี้คือพี่โอลองดูนี้เนี่ยลองเปรียบเทียบกันดูนะฮะลองเปรียบเทียบกันในกระปุกกับที่เอามาเป็นช้อนแบบนี้นะ
แบบนี้ คือตัวโชว์กับตัวที่ขายก็เหมือนกันนะคะไม่ได้จกตานะคะคุณผู้ชมขานะคะคือทำโชว์ยังไงเนี่ยทำขายก็ออกมาแบบนั้นดูแต่เนื้อมันแน่นจริงๆนะ
เหมือนกัน ใช่ คอนเซ็ปต์คือ ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
เครื่องมันแน่นจริงๆมันมีกุ้งมันมีพริกแห้งนะคะมันมีหอมขอชิมหน่อยนะเอาเลย
ใช่ครับ คือเอาง่ายๆเวลาเราทำอะไรเนี่ยพี่โอลองคิดว่าเรากินแบบไหนคนที่ซื้อเราก็ต้องได้กินแบบนั้นเหมือนกันถ้าเรากินของดีเราก็อยากให้คนที่ซื้อเราไปอ่ะได้กินของดีๆโอ้โหเรียกได้ว่าน้ำปลาหวานเนี่ยกินได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็เรียกว่าทุกฤดูกาลเลยทีเดียวเพราะว่าผลไม้เนี่ยมีให้กินตลอดดังนั้นถ้าอยากหาน้ำปลาหวานที่ถูกใจกินได้ทั้งครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารว่างชั้นดี
ค่ะ
อยากให้ฝากแบรนด์เขาเรียกว่าน้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่ไว้ในดวงใจนิดนึง
กับฝรั่งก็ได้นะ
ฝรั่งได้
จริงๆแล้วคือเกรงใจคุณผู้ชมมากเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมน้ำลายไหลอยู่ที่บ้านแล้วนะคะคือยืนตรงนี้เนี่ยโอ้ก็ทนไม่ไหวจริงๆ
<laughs> เออ ใช่ครับพี่โอ
แต่ด้วยความที่เราเองนี่นะคะเป็นคนที่ชอบทานอะไรที่เป็นวัตถุดิบจากไทยๆอยู่แล้วดังนั้นเมื่อเอามาผสมผสานกันเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดความลงตัวแล้วยิ่งได้สูตรที่ยาวนาน
ครับ
30-40 ปีปกติเราขายกระปุกละกี่บาทดูตำนานแบบนานขนาดนี้
กระปุกหนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุกนะฮะ300 กรัมแบบนี้ขายอยู่ที่ราคา80 บาท
80 บาท
ไม่ถึง100
คือ คุณยุ่งบอกนะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องเก็บถึงเดือนนะคะคุณเปิดมาวันเดียวก็หมด
<laughs> ใช่ 2 วันก็หมดแล้วแล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษช่วงโควิดด้วยคือว่า2กระปุกนะฮะ150 บาท
2 กระปุก150บาท
กระปุกเดียว80 2กระปุก150คือพูดง่ายคือ
โอ้โห
ช่วงโควิดอ่ะเราเข้าใจเศรษฐกิจยุคนี้นะแล้วก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็คนก็ได้รับผลกระทบกันเยอะเราอยากให้กินของถูกและของดี
ค่ะ ค่ะ
ราคานี้ก็เลยเขาเรียกว่าเป็นราคาเอาใจในช่วงโควิดด้วยแล้วก็อยากจะขายราคานี้ไปตลอดแล้วก็จัดส่งเขาเรียกว่าไปรษณีย์ทั่วประเทศนะครับก็จะแพ็กเกจอย่างดีก็จัดส่งได้ทั่วประเทศค่าส่งก็คิดตามจริง
นี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งซื้อได้โอ้โหอยากจะทานต่อนะเนี่ยเอาจริงๆหยุดไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่า
จ้ะ <laughs> ครับ
รสชาติมันกำลังดีคือมันไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้เค็มมากนะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันลงตัว
อ่า
นะคะท้ายที่สุดแล้วเราบอกว่าเราในฐานะที่เราทำงานนะคะเป็นพนักงานประจำ
อ่า ครับ
จากการที่เราเคยมีงานมีอีเวนต์มาตลอดนะคะแต่ในช่วงที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นกับตัวเราคืออะไรคะ
อ่า คือสิ่งแรกที่เราต้องตั้งมั่นอยู่กับตัวเองคือต้องมีสติ
ค่ะ
มีสติแล้วก็ลองคิดทบทวนดูว่าสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบสิ่งไหนที่เราสามารถที่จะต่อยอดได้แล้วก็ต้องหาวิกฤตตรงนั้นให้พลิกให้กลายเป็นโอกาสให้ได้สิ่งหนึ่งที่เราต้องให้กำลังใจคือต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนสิ่งสำคัญที่สุดคนเราบอกว่าให้กำลังใจคนอื่นเธอเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้นะแต่ไม่เคยให้กำลังใจตัวเองเลย
ค่ะ โอ้ตัวเองไม่มีกำลังใจ
อันเนี้ย ถูกไหมฮะมันเป็นสิ่งที่เราเองก็ต้องคิดว่ากำลังใจให้ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญลองมองย้อนกลับมาว่าในอดีตเราเคยมีเขาเรียกภูมิปัญญาอะไรบ้างสิ่งที่ถ่ายทอดมาเป็นอะไรบ้างพรสวรรค์พรแสวงที่เรามีอะไรบ้างขุดมันออกมาดึงมันออกมาแล้วเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในยุคนี้ยิ่งยุคที่เราสามารถที่จะเป็นสื่อเองได้เราสามารถที่จะมีช่องทางในการจำหน่ายเองได้
ค่ะ
Facebook Fanpage เองได้เราสามารถมีหน้าร้านที่เป็นออนไลน์เองได้สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือตั้งสติแล้วก็ค้นหาสิ่งที่คุณชอบแล้วก็ทำมัน
โอ้โหแล้ววันนี้นะคะรายได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้ากับรายได้ประจำเลยเห็นบอกว่าในอนาคตนี่อาจจะแซงรายได้หลักไปแล้วใช่ไหมคะคุณยุ่ง
ครับ ถูกต้องฮะ ใช่ครับก็เรื่อยๆแต่ว่ามันก็แบ่งเวลานะงานประจำเราก็ทำแต่ส่วนนอกเหนือจากเวลาที่นอกจากงานประจำแล้วเราก็มาทำในสิ่งที่เราอยากทำตรงนี้
นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเองสนใจอยากจะซื้อเราบอกร้านไปแล้วว่าสามารถซื้อได้ที่ไหนนะคะในเพจแล้วก็
ครับ อ่า ครับ
Facebook แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเราจะเป็นไปได้ไหมว่ารับตัวแทนจำหน่ายหรือว่าเขาอยากไปสร้างอาชีพต่อ
อ่า อันนี้เอาเข้าจริงๆนะฮะมีคนติดต่อเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือขออยากที่จะจำหน่ายให้มัน เขาเรียกว่าคงที่ก่อน แล้วอนาคตก็อยากจะสร้างรายได้ให้กับทุกๆคนก็อยากกระจายทั่วประเทศแหละแต่ว่าตอนนี้ขอแบบให้แบรนด์มันแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึง
ค่ะนะคะคือจิ้มได้หลายอย่างมากๆแล้วก็รสชาติแต่ละรสชาติเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะคะแต่ที่ผักอันนั้นใช่ไหมคะจิ้มได้ไหมคะ
ครับ ครับ จ้ะ อัน นี้น่าจะกินไม่ได้มั้งพี่โอ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่นะแต่ว่าแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะไปทำกับอะไรเพราะเห็นคุณยุ่งบอกว่าสามารถเอาไปทำเป็นน้ำยำก็ได้นะคะหรือว่าจะไปแปลงเป็นสูตรของคุณก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นตัวตั้งต้นที่สามารถต่อยอดรสชาติอร่อยๆไม่ว่าคุณจะทำเป็นทานกับผักหรือว่าทานกับผลไม้ที่คุณชื่นชอบ
ครับ ได้ฮะ ใช่ครับ
นะคะย้ำอีกครั้งทิ้งท้ายคุณผู้ชมดูแล้วเชื่อว่าน้ำลายไหลตอนนี้เตรียมไปสอยมะม่วงข้างบ้านแล้วนะคะ <laughs>
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับเข้าไปที่
บอกที่อยู่ค่ะ
Facebook Fanpage น้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่พิมพ์ตรงตัวแบบนี้เลยนะฮะส่วนเบอร์โทรก็
ค่ะ
08 099 412 2245
แล้วถ้าเกิดเป็นแฟนคัมภีร์วิถีรวยโทรไปล่ะมีอะไรพิเศษกว่านี้อีกไหมอ่ะ
พิเศษก็คือ2กระปุก150
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าคนซื้อนะหน้าตาดีแล้วก็เข้าใจเตาะพ่อค้านี่อาจจะได้แถมใช่ไหม
<laughs> เออ ใช่แถมรอยยิ้มแต่จริงๆแล้วบริการดีอยู่แล้ว
แถมรอยยิ้ม
บริการดีอยู่แล้ว
<laughs> โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยุ่งวรพงษ์มากๆที่ได้มาให้พลัง
ได้ครับ
นอกจากให้พลังกับตัวเองแล้วยังส่งมาถึงพี่และคุณผู้ชมด้วยนะ
เราต้องสู้ไปด้วยกันฮะ ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองและรายได้รองแซงรายได้หลักเร็วๆนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนสักครู่นึงค่ะช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้าย